สปอยแมน
เมื่อวันแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยความรักและความสุขกลับกลายเป็นวันที่ต้องโศกเศร้าเสียใจของเจ้าบ่าวจากการสูญเสียเจ้าสาวไปอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับ สวัสดีครับพบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสุดหลอนที่มีชื่อว่า Missing จากเรื่อง Knock Knock Who's There หนังเก่าที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบห้า และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่คู่บ่าวสาวอย่างแฮร์รี่กับอิซาเบลคู่รักฐานะดีและเพียบพร้อมไปด้วยชื่อเสียงเงินทองที่ในตอนนี้กำลังมีความสุขเป็นอย่างมากอยู่ในคืนงานวิวาห์สุดพิเศษของพวกเขาที่ได้ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต ในกลางดึกคืนนั้นขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางกลับที่พักแฮร์รี่ที่มีอาการมึนเมาเล็กน้อยก็ได้หันไปเห็นนักข่าวที่กำลังตามถ่ายรูปของพวกเขาพยายามจะขับรถจี้เพื่อให้ได้ภาพที่ไม่ดีของทั้งสองไปลงข่าวนั่นทำให้แฮร์รี่ต้องขับรถด้วยความเร็วเพื่อรีบหนีให้พ้นไปจากตรงนั้นจนทำให้อิซาเบลเธอรู้สึกเวียนหัวและพยายามลงกระจกออกไปอ้วกที่นอกรถในตอนนั้นทันทีแต่แล้วในขณะนั้นมันก็กลับมีรถขยะขับกินเลนมาด้วยความเร็วเข้าพอดีจึงเป็นเหตุให้ตัวของอิซาเบลต้องเสียชีวิตอย่างอนาถไปต่อหน้าต่อตาของแฟนหนุ่มของเธอโดยที่ส่วนบนของเธอได้กระเด็นติดกับรถขยะที่ชนเธอคันนั้นไปอีกด้วย เมื่อคนขับรถขยะคันนั้นลงมาดูเหตุการณ์เขาก็กลับต้องเจอกับร่างร่างหนึ่งที่กำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ที่ท้ายรถแต่ทันทีที่เขาได้เห็นก็ต้องรีบวิ่งหนีเมื่อมันมีร่างของอิซาเบลที่กำลังหาส่วนบนของเธอที่ได้หลุดออกไปแล้วอยู่ที่กองขยะ เช้าวันต่อมาร่างของอิซาเบลเธอก็ได้ถูกส่งมาทำพิธีทางศาสนาโดยมีชายหนุ่มที่ช่วยทำพิธีอย่างลอยที่กำลังเศร้าเสียใจกับการจากไปของคนที่เขารักเพราะอิซาเบลนั้นคืออดีตคนรักที่เคยรักกันเป็นอย่างมากในตอนสมัยเรียนเขาได้แต่โทษตัวเองว่าเขาทำผิดสัญญาที่เคยได้ให้ไว้กับเธอพร้อมกับภาวนาให้เขาได้พบกับเธออีกสักครั้งได้ไหมแถมในตอนนี้ทางตำรวจก็ยังคงหาส่วนบนของเธอไม่พบเลยแต่ในส่วนของทางวิญญาณอิซาเบลนั้นเธอได้พบกับส่วนบนของตัวเธอแล้วเธอได้แต่มองร่างของเธออย่างเจ็บปวดพร้อมกับมองดูลอยและแฮร์รี่ที่ในตอนนี้ต่างคนต่างก็ยังคงเศร้าเสียใจให้กับการจากไปของเธอ จากนั้นลุงอีก็ได้เดินเข้ามาบอกกับร่างของอิซาเบลที่นอนอยู่ในตู้ว่าถ้าเธอยังอยากอยู่ที่นี่ต่อไปก็ให้พยายามหลบเงาดำจากยมทูตที่มาตามตัวเธอให้ได้อย่าให้พวกนั้นเจอวิญญาณของเธอเป็นอันขาดเพราะลุงอี้แกมีสัมผัสพิเศษที่สามารถรู้ได้ว่าอิซาเบลเธอนั้นยังคงมีห่วงและยังไม่พร้อมที่จะจากไปไหนในตอนนี้ ตัดมาที่งานศพของอิซาเบลที่ถูกจัดขึ้นอย่างสวยงามเพื่อไว้อาลัยให้กับการจากไปของเธออันเป็นที่รักร่างกายของเธอนั้นถูกดูแลไว้อย่างดีพร้อมกับส่วนบนของเธอที่ถูกทดแทนด้วยขี้ผึ้งที่ถูกนำมาปั้นให้ออกมาดูสวยงามมากที่สุดตัดมาที่ลอยในตอนนี้ที่ยังคงได้แต่นั่งเหม่อลอยอยู่กับความเศร้าเสียใจแต่แล้วในตอนนั้นเขาก็กลับได้พบกับจดหมายที่อิซาเบลเธอได้เขียนไว้เมื่อห้าปีที่แล้วย้อนกลับไปในตอนนั้นระหว่างที่ทั้งสองยังคบกันอยู่ลอยเคยให้สัญญากับอิซาเบลว่าเขาจะแต่งงานกับเธอหลังเรียนจบแต่อิซาเบลกลับต้องเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอย่างเร่งด่วนเลยทำให้ทั้งสองนั้นกลับไม่ได้ล่ำลากันแต่ก่อนที่อิซาเบลเธอจะไปเธอก็ได้ฝากที่อยู่ไว้กับน้องสาวเพื่อให้ลอยไว้ใช้ติดต่อแต่น้องสาวของเธอกลับเลือกที่จะไม่ให้แถมยังบอกกับลอยว่าพี่สาวของเธอนั้นไม่อยากที่จะติดต่อกับเขาอีก และหลังจากวันนั้นไม่ว่าอิซาเบลจะพยายามเขียนจดหมายมาหาลอยสักเท่าไหร่เธอก็กลับไม่เคยได้รับการตอบกลับจากคนรักของเธอเลยเพราะน้องสาวของเธอกลับเอามันมาเก็บไว้เองโดยไม่ยอมให้กับลอย นั่นทำให้ลอยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ได้รู้ความจริงและโกรธน้องสาวของอิซาเบลที่ทำให้ความรักของพวกเขาทั้งสองต้องมาจบลงแบบนี้เมื่อน้องสาวของอิซาเบลเธอเดินเข้ามาลอยจึงตรงเข้าไปต่อว่าน้องสาวของอิซาเบลในตอนนั้นทันทีแต่เธอกลับไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำเลยแม้แต่น้อยเพราะในตอนนั้นเป็นลอยเองมากกว่าที่ได้เข้ามาแย่งความรักจากพี่สาวของเธอไปจากเธอจากนั้นลุงอี้ก็ได้เดินเข้ามาบอกให้ทั้งสองนั้นหยุดเถียงกันพร้อมกับบอกให้ทั้งสองนั้นออกไปร่วมพิธีที่กำลังจะเริ่มขึ้นที่ด้านนอกได้แล้วส่วนตัวของแฮร์รี่ก็ได้แต่นั่งจมอยู่กับความเศร้าเสียใจและโทษตัวเองที่ทำให้คนรักของเขาต้องมาด่วนจากเขาไปเร็วแบบนี้ หลังจากที่พิธีสิ้นสุดลงความรักของเธอและแฮร์รี่ก็ดูเหมือนจะต้องจบไปต่างไปจากลอยเขาก็ยังเฝ้าภาวนาให้เธอนั้นกลับมาหาเขาอีกครั้งเพราะเขารู้แล้วว่าเธอเองก็ยังคงรักเขาอยู่ไม่ต่างจากที่เขารู้สึกเหมือนกัน ลอยจึงตัดสินใจเผาแหวนกระดาษเพื่อส่งไปขอแต่งงานกับเธอเพราะเขายืนยันที่จะรักเธอต่อไปแบบนี้ถึงแม้ว่าตัวของเธอเองจะไม่ได้อยู่ให้เขาเห็นแล้วก็ตาม และนั่นก็ได้ทำให้อิซาเบลมาปรากฏตัวให้ลอยเห็นอีกครั้งพร้อมกับตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเขาและครองรักกันแบบนี้ต่อไปแม้ว่าพวกเขาในตอนนี้มันจะอยู่คนละโลกไปแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่า Missing ความรักที่บริสุทธิ์คือความรักที่ไม่ต้องการครอบครองและไม่ต้องการสิ่งอื่นใดมาเป็นการตอบแทน และนี่ก็เป็นเรื่องราวระหว่างอิซาเบลกับลอยที่ได้จบไปแต่เรื่อง Knock Knock Who's There นั้นยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้มันยังมีเรื่องราวที่น่ากลัวอีกสองเรื่องไว้ให้ติดตามกันต่อซึ่งแอดจะรีบทำมาลงให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้แน่นอนรอแอดกันได้เลย ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ